ผมจะแลกแค่ เอ่อร้อยห้าสิบบาทแล้วกันนะครับผมโอเคกดแลกไปนะครับ แค่นี้เองนะครับ กดรับนะครับ จากนั้นก็ไปที่ กล่องจดหมายได้เลยนะ กดเข้าไปแล้วก็ กดแสดงรหัสบัตร สวัสดีครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านเลยนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการหาเงินเข้า wallet แบบฟรีๆนะครับผม ก็แอปที่ผมมาแนะนำวันนี้เป็นแอปที่เล่นฟรีแล้วก็สามารถหาบัตรเติมเงิน True Money Wallet ได้นะครับ หรือว่าเราจะนำคะแนนไปแลกมือถือทองคำได้นะครับ โอเคนะครับ ใครที่ยังไม่รู้จักแอปนี้นะครับ แอปนี้มีชื่อว่า Royal Casino นะครับ เป็นแอปที่เล่นฟรีนะครับ ถูกกฎหมายนะครับ ผมสามารถลง store ไทยได้นะครับ แล้วก็ สามารถเล่นได้ฟรีด้วยนะครับผม ก็ใครที่สนใจอยากจะเล่นนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดที่ใต้คลิปเลยนะครับ เมื่อเราดาวน์โหลดเกมมาเสร็จนะครับผมก็ ให้เรามาล็อกอินที่ รูปโปรไฟล์ของเราด้านนี้นะครับล็อกอินกับเบอร์มือถือของเรานะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่ล็อกอินกับเบอร์มือถือเราไม่สามารถที่จะแลกของรางวัลหรือส่งชิปได้นั่นเองนะครับผม ต่อมานะครับหลังจากที่เรา ล็อกอินเสร็จแล้วนะครับ ให้เรานะครับผมมาที่โปรโมชั่นตรงนี้นะครับ ใครที่ยังไม่ได้ใส่โค้ดนะครับ ให้เรามาใส่โค้ดในหน้านี้นะครับ เพื่อที่จะ เพื่อที่เราจะทำเงินกับแอปนี้ได้แบบฟรีนั่นเองนะครับ โดยที่ไม่มีข้อจำกัดเลยนะครับ สามารถทำได้วันละพันวันละหมื่นอย่างได้นะผม แล้วแต่ว่า ใครขยันนั่นเองนะครับผม โอเคนะครับ ให้เรากดเข้าไปนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับ ถ้าเรานะครับเล่นกิจกรรมนี้นะครับ ถ้าเราแนะนำเพื่อนครบสิบคนจะได้รับบัตรเติมเงินห้าสิบบาท แล้วก็ยังได้รับผลกำไรส่วนแบ่งที่เพื่อนเรา สมัครผ่านลิงก์ของเราหรือว่าดาวน์โหลดที่ลิงก์ของเรานั่นเองนะครับ นี่ผมก็สามารถรับได้นะครับผม หกแสนชิป แล้วก็การ์ด อาร์ อีก สองพัน แล้วก็ ชิปอีก หกหมื่น นะครับผมนี่คือกำไรที่เราได้รับแต่ละวันนะครับ วันหนึ่งแล้วก็มากดรับนะ กดรับตอนไหนก็ได้นะผม รับได้แบบเรียลไทม์นะครับอ่ะกดรับไปนะครับนี่เลยนะครับ ถ้าเราอยากจะได้อย่างนี้นะครับผมให้เรานะครับผมมาที่ ตรงนี้นะครับ ที่เขียนว่า โค้ด โปรโมทของฉันนะครับ ผมได้ชิปไปแล้วอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อย ล้านชิปนะครับผมตรงนี้เนาะผมได้ไปแล้วนะครับ อ่าสำหรับชิปในเกมนะผม หนึ่ง เอ็ม เท่ากับหนึ่งร้อยนะครับผมอ่า หนึ่งร้อย เอ็ม เท่ากับ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ หนึ่งพัน เอ็ม ก็ หนึ่งแสน บาทนั่นเองนะครับ โอเคนะครับ ให้เรากดมาที่ตรงนี้เลยนะ จากนั้นนะครับ ให้เราเนี่ยทำการกดแชร์ลิงก์ของเราไปที่ไหนก็ได้เฟซไลน์หรือจะกด คัดลอกลิงก์ก็ได้นะผมส่งให้เพื่อนดาวน์โหลดที่ลิงก์ของเรานะครับ แนะนำเพื่อนหนึ่งคนได้สิบบาท เพื่อนเราก็ได้สิบบาทนะครับ จะได้เป็นชิปนั่นเองนะครับ อ่าเราก็ได้เป็นชิปเหมือนกันนะครับ หนึ่งแสนชิปเท่ากับสิบบาทนั่นเองเนาะ อ่าสำหรับเกมที่ผมจะแนะนำวันนี้ก็คือเกมยิงปลานะครับ เกมต่างๆก็สามารถเล่นได้นะผม ก็โอเค เรามาดูที่เกมยิงปลานะผม ใครที่เล่นใหม่ๆเนี่ย แนะนำให้เล่นเกมยิงปลานะครับ จะได้ชิปมาฟรีเนี่ยเราก็เอามาเล่นเกมตรงนี้ได้นะ เมื่อเราเล่นได้ชิปเยอะเนี่ยเราก็สามารถเอาชิปไปแลกของรางวัลหรือจะเอาไปขายนะครับ ขายเป็นเงิน wallet หรือเงินธนาคารนะครับ สามารถโอนได้หมดนะครับ ตรงนี้ก็เราสามารถปรับชิปได้นะผม จะยิงนัดละ หนึ่งชิปนะครับ แล้วก็ยิงไปแบบนี้นะครับผม นี่นะครับ นี่ครับ ง่ายๆนะผมยิงปลาปลาแตกแล้วก็ได้เงินนะครับผม หรือว่าได้เหรียญมานะ เหรียญตรงนี้คือ สามารถเอาไปแลกเป็นเงินได้นะครับ หนึ่งล้าน หนึ่งล้านชิปเนี่ยคืนหนึ่งร้อยบาทนะครับ โอเค แล้วก็สามารถปรับชิปได้นะ นะครับ อ่า นัดละสิบชิปนะครับ แล้วก็ยิงไปแบบนี้เรื่อยๆนะครับ สามารถเลือกยิงสองนัดได้ โอเค ได้มาห้าร้อยนะครับ อู้ ปลาใหญ่แตกนะได้เท่าไหร่ ได้มาเก้าร้อยนะครับผม ยิงแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าตัวเล็กก็จะได้น้อย โอเค ได้มาสี่ร้อยนี่ครับ ปลาตัวใหญ่แตกนะ ได้เป็นพันเลยนะครับ นี่ครับ ได้เจ็ดร้อยยี่สิบ ตัวใหญ่ก็จะได้เยอะนั่นเองนะครับ แต่ว่าตัวใหญ่เนี่ยจะยิงยากนิดหนึ่งนะ โอ้ ได้มาหกร้อยนะครับ ปลาตัวนี้มาครับ โอเค ไม่รู้ว่าแตกที่ใครนะครับ ตัวนี้น่าจะได้เยอะนะครับผม คูณห้าร้อยนะครับ เออไม่ใช่คูณเท่าไหร่ ต้องดูนะครับ ได้หนึ่งพันห้าร้อยนะครับ โอเคนะครับ แตกรัวๆนะครับ จังหวะนี้ เพราะว่าเรายิงนัดละสอง อ่า นัดละสอง ไม่ใช่ ยิงสองนัดนั่นเองนะครับ นัดละสิบบาทนะครับ โอเค ได้มาหนึ่งพันนะครับ ยิงแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ ได้มาอีกแล้วนะ ปลาตัวใหญ่นะ หนึ่งพันห้าร้อยนะครับ แล้วก็เลื่อนเลื่อนเลื่อนยิงแบบนี้ครับง่ายๆนะผมวิธีการเล่นเนาะ ถ้าเราอยากได้เยอะๆแล้วก็ปรับชิปให้มันขึ้นเยอะๆนะครับเราก็จะได้เงินเยอะนะ เดี๋ยวผมจะยิงสูงสุดเลยก็คือนัดละหกสิบนะครับนี่ครับเราจะได้เยอะมากนะผมถ้าเกิดว่าเราได้นี้นะครับได้ สามสี่ พันเลยนะครับ นี่นะครับ สามพัน นะครับ ค่อยๆเล่นไปแบบนี้นะครับได้แน่นอนนะวันหนึ่งได้เป็นแสนชิปเลยนะครับ หรือว่าได้เป็นล้านสองล้านชิปนะครับนี่ครับได้มา เก้าพัน นะครับ สามพัน ก็มานะครับ ถ้าเกิดว่าเรามีระเบิดเนี่ยเราสามารถกดระเบิดโจมตีปลาได้นะครับนี่ครับ ตูมแตกกระจายนะครับได้เท่าไหร่สี่ร้อยนะครับ ปลาแตกง่ายนะผม นะครับแล้วก็เล่นแบบนี้ไปเรื่อยๆนะเป็นเกมที่เล่นสนุกสนุกแล้วก็ได้เงินจริงนะครับผม นะครับยิงแบบนี้ไปเรื่อยมีเสียงด้วยแต่ว่าผมปิดเสียงเอาไว้นะเดี๋ยวผมขอเปิดเสียงนะครับ นี่ครับ เสียงก็จะประมาณนี้นะ นี่ครับเสียงเรายิงเนี่ยครับ ในตัวใหญ่นะครับได้มา เก้าพัน โอ้โหสุดยอดนะครับ แตกรัวๆเลยนะครับผมยิงมันมาก เรายิงนัดละหกสิบแต่ว่าเราได้คืนกลับมาเป็นพันเลยนะครับ ถือว่าคุ้มนะครับ นะครับก็ยิงไปเรื่อยๆนะครับผมยิงแป๊บเดียวก็ตายแล้วครับ มีเท่าไหร่ก็ตายครับยิงแบบนี้ โอ้สุดยอดนะครับผม ปลาตัวใหญ่มาแตกอีกแล้วนะครับได้เท่าไหร่ ได้ห้าพันนะครับโอเคปลาสลามใหญ่ปลาวาฬนะครับตัวใหญ่ๆนี่คือปลาวาฬนะ โอเคปลาวาฬแตกแล้วนะครับได้มาเก้าพันนะครับ แตกอีกแล้วนะครับผมแตกง่ายนะครับผมเนี่ยได้ทีละเก้าพัน เก้าพันนะครับ แต่ถ้าเราอยากได้เยอะกว่านี้ให้เราเล่นห้องใหญ่ๆนะครับผม ยิงนัดละพันอะไรอย่างนี้เราก็จะได้เยอะนะเดี๋ยวผมจะลอง เข้าห้องใหญ่ให้ดูนะครับผม นะครับห้องนี้ก็จะขยับขึ้นมาอีกนะครับ คือต้องมีชิปประมาณ หกหมื่น ชิปนะถึงจะเข้าได้ห้องนี้นะครับ จากนั้นเราก็เลือกปืนนะครับผมอ่ะขอเลือกปืนอันนี้แล้วกัน ห้องนี้สูงสุดนัดละหกร้อยนะครับ โอเคนะครับ ผมก็จะยิงไปเรื่อยนะครับ โอเคได้ของฟรีมาครับผม อ่า ได้กระสุนฟรีนะครับ นี่คือกระสุนฟรีนะ โอเค ไม่รู้ว่าใครได้นะครับ มังกรนะ เราได้มังกรนะครับ สูงสุดคือคูณ สามพัน เท่าเลยนะครับ นี่ครับ ก็เราจะได้เยอะนะครับท่านผู้ชม ถ้าเกิดว่าเราได้ตัวใหญ่แบบนี้นะ มาลุ้นกันว่าเราจะได้เท่าไหร่นะครับ โอเค ได้คูณห้าร้อยนะครับ โอ้โห ได้เยอะนะครับ รอบนี้ เห็นไหมครับ เล่นทีเนี่ยได้ สามสี่ แสนเลยนะครับ โอ้โห ได้สามแสนกว่านะครับ มันได้เยอะจริงนะครับ เพราะว่าเราเล่นห้องใหญ่เนี่ย เรา ได้เยอะนะครับ นี่ครับ วิธีการเล่นก็ไม่ยากนะผมง่ายๆนะ แค่เล่นเกมแบบนี้เราก็ได้เงินแล้วนะ แล้วก็เอาไปแลกเงินได้จริงนะครับ มังกรมาอีกแล้วนะครับ ยิงรัวๆเลย มังกรแตกอีกแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าใครจะได้นะครับ เราได้อีกแล้วนะครับ สูงสุดนี่คือ สามพัน เท่านะมาลุ้นกันเลยนะ โอเค ได้ไปต่อนะครับ ถ้าเจอลูกศรมันคือเราได้ไปต่อเรื่อยๆ มาลุ้นอีกรอบนะครับว่าจะได้ไปต่อหรือเปล่านะครับ เฮ้ย เออ ได้ไปต่อนะครับผม มาลุ้นกันนะครับ ถ้าได้ตรงกลางนะครับ ได้เข้าไปอีกเนี่ยคือเราได้เยอะนะครับ ขอให้ได้ลูกศรเถอะนะครับ ปึ้ง เราต้องกดนะครับ ได้คูณหกร้อยนะครับผม รอบนี้ได้เยอะกว่าเมื่อกี้นะครับ เท่าไหร่เอ่ย สามแสนหกหมื่นนะครับท่านผู้ชม โอ้ปลาสลามไอ้ปลาวาฬนะครับ ได้เก้าหมื่นนะครับ นะครับ เล่นแป๊บเดียวได้ ห้าเอ็ม ไหมครับ ง่ายๆนะผม ห้าเอ็ม นี่คือห้าร้อยบาทแล้วนะ โอ้โห แตกรัวๆครับจังหวะนี้ สาม เอ้ย หมื่นสามนะครับ เล่นแป๊บเดียวก็ได้แล้วนะครับผม นี่ครับ แล้วก็เล่นแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ปลาใหญ่มา โอ้โห ตัวใหญ่แตกอีกแล้วนะครับ ไอ้งัวกระทิงนี้ยังไม่เคยได้สักทีนะ ได้ของฟรีมาอีกนะครับผมกระสุนฟรีนะครับร้อย ร้อยกว่าได้มาอีกแล้วครับร้อยกว่าอีกแล้วเป็นสองร้อยนัดแล้ว โอ้โหได้มาอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมสามร้อยกว่านัดนะครับ ยิงกระจายครับจังหวะนี้ เวลาเรายิงเราจะไม่เสียชิปนะกระสุนฟรีนะครับ มังกรไม่ได้นะครับรอบนี้ เพราะว่าเราเล่นคนเดียวไม่มีคนยิงช่วยนะครับ ยิงมันนะครับจังหวะนี้ จระเข้ใหญ่นี่ถ้า ยิงได้นี่ได้เยอะนะโอ้โหสุดยอดครับจระเข้แตกแล้วนะครับ โอ้ได้แสนห้าเลยนะครับ สายฟ้าฟาดนะครับผม ปลาไหลไฟฟ้านะครับตัวนี้ โอเคครับยิงสนุกสนุกนะครับได้มา ห้า เอ็ม ก็คือห้าร้อยบาทนะครับ โอเคนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับคลิปนี้ก็ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม ก็มาดูวิธีการแลกบัตรเติมเงิน True Money Wallet กันเลยนะครับ ให้เรากดออกมานะครับผมก็ไปแลกที่ ร้านแลกรางวัลนะกดเข้าไปนะครับก็ มีได้มีให้เราแลกตั้งแต่ห้าสิบบาทขึ้นไปเลยนะครับเราสามารถเอาชิปมาแลกหรือว่าจะเอาการ์ด R มาแลกนะตอนนี้ผมมีการ์ด R อยู่แสนห้าหมื่นนะครับผมสามารถแลกห้าร้อยบาทก็ได้นะ มีอยู่ยี่สิบเก้าใบนะครับแต่ว่า ผมจะแลกเท่าไหร่ดีนะครับ ผมจะผมจะแลกแค่ เอ่อร้อยห้าสิบบาทแล้วกันนะครับผมโอเคกดแลกไปนะครับ แค่นี้เองนะครับกดรับนะครับ จากนั้นก็ไปที่ กล่องจดหมายได้เลยนะ กดเข้าไปแล้วก็ กดแสดงรหัสบัตรนะครับผมง่ายๆนะนี่เลยนะแล้วก็เอารหัสบัตรด้านล่างนี้ไปเติม เข้า wallet เราได้ฟรีเลยนะครับเห็นไหมครับง่ายๆนะวิธีการหาบัตรเติมเงิน True Money Wallet นะครับผม โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ใครดูแล้วมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับสำหรับบัตรเติมเงิน True Money Wallet นะครับเราสามารถเอาไปเติมเกม Free Fire ก็ได้หรือจะเอาไปเติมเงินเข้า Wallet หรือเกมอื่นๆเนี่ยได้หมดเลยนะครับผมสามารถเติมได้ทุกเกมนะ โอเคคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับและเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายครับ